กันเนี่ยเป็นน้ำที่ต้องบอกว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลไม่มีผสมของใดๆเลย กินเพื่อสุขภาพจริงๆเนาะครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็เลยเป็นธีมว่าเอามาซีเจนมาคุยกันค่ะว่าแต่ละคนคือมีความผูกพันต่อน้ำมะพร้าวยังไง
ใช่
แล้วก็น้ำมะพร้าวสามารถช่วย
ใช่ครับ
boost ตัวเราในแต่ละวัยที่แตกต่างกันยังไง
ครับ
ซึ่งก็ความจริงแล้วน้ำมะพร้าว Coco Love เนี่ยสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ใช่ทุก generation เนาะตั้งแต่
ใช
Baby Boomer X Y Z Alpha ด้วยนะครับ
่ ค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะดื่มได้หมดค่ะ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะครับ และมีประโยชน์จริงๆด้วย
ค่ะ
นะครับ เพื่อสุขภาพที่แท้จริงก็ Love Yourself Drink for Your Health นะครับ งานนี้ครับผม
อย่างกิจกรรมในปีนี้ล่ะคะจะมีอะไรพิเศษ
ก็ ในปีนี้เนี่ยเราก็จะดำเนินแคมเปญ Love Yourself Drink for Your Health ต่อไป แต่ว่าเราจะมีการเจาะในแต่ละ generation มากขึ้น อย่างงานนี้เป็นงานรวมทุก gen ใช่ไหมครับ งานถัดไปก็จะเป็น Gen Z บ้าง หรือ Gen Y บ้าง แล้วแต่งานไป ซึ่งต้องการให้สื่อสารคำว่า Love Yourself Drink for Your Health เนี่ยกับทุกๆคนให้รับรู้ว่าประโยชน์ของน้ำมะพร้าวแท้ร้อย Coco Love มีอะไรบ้าง ซึ่งมันมีคุณสมบัติมากมาย คุณประโยชน์มากมาย ซึ่งผมว่าการทำงานนี้คู่กับคุณเบลล่าเป็นที่เป็น brand ambassador ของเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับผม
ขอขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม
แสดงว่าทุกเพศทุกวัยก็สามารถกินได้
ใช่ครับทุกเพศทุกวัยเนาะคุณแม่
อืมอ่ะอย่างเบ
ใช่
ใช่
ลเป็นไงบ้างวิธีการกินเวลา
ของเบลคือดื่มทุกวันค่ะ บางทีก็ดื่มหลังออกกำลังกาย เพราะว่าเวลาหลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็จะรู้สึกเหมือนเหนื่อยล้าใช่เปล่าคะการดื่มน้ำมะพร้าวแท้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ Coco Love เนี่ยก็คือช่วย boost ช่วยเพิ่มพลัง แล้วก็เอ่อเขามีแร่ธาตุด้วยที่สามารถเหมือนทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วด้วยค่ะ แต่ความจริงก็ที่จริงไม่ต้องคิดอะไรมากดื่มทุกวันค่ะ ดื่มได้ทุกวันเลยค่ะ
ถูก ครับใช่ครับ
เพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยถือว่าเป็นน้ำน้ำจากสวรรค์เนาะน้ำวิเศษที่เหมือนให้คุณประโยชน์ที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ของ Coco Love เนี่ยไม่มีสารเติมแต่งอะไรอื่นๆเลยคือมาจากธรรมชาติจริงๆค่ะ
อ่าอย่างปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วของเบล
เป็นปีที่ สี่ แล้วค่ะ ก็อยู่กับแบรนด์มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ
ใช่ครับ
ผู้บริหารที่
ครับ
ที่ไว้ใจแล้วก็เบลเบลรู้สึกรักและผูกพันกับแบรนด์เพราะว่าเหมือนโตมาด้วยกันเลยอะค่ะแล้วดีใจที่เห็นคนเอ่อชื่นชอบให้ feedback ที่ดีทุกคนก็จะบอกว่าน้ำมะพร้าวของเราอร่อยมากมีความพิเศษหอมเอาไปชงกับเครื่องดื่มอะไรก็อร่อย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ดีใจที่คนไทยได้ดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณคุณเบลล่าเช่นกันนะครับ ที่แบบเป็น brand ambassador เรามา สี่ ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นต่อๆไปเรื่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คุณเบลล่าเป็นตัวแทนของคนที่รักสุขภาพ คนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพตัวเอง คนที่รักในการดูแลตัวเองที่ดีอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นน่ะเป็นตัวแทน brand ambassador ที่ดีที่สุดที่
โอ้ ขอบคุณค่ะ
จริงๆนะครับ พี่แหม่มมีอะไรเสริมไหมคุณเบลล่า
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ Coco Love ก็ขอขอบคุณคุณเบลล่าค่ะ
ครับ
เพราะว่าคุณเบลล่ามีความเหมาะสมกับแบรนด์มาก ทั้งสวยทั้งเก่งฉลาด แล้วก็ เวลาที่คุณเบลล่า present งานน่ะค่ะ ทำให้ทุกคน ทุกคนได้รับรู้ถึงคุณประโยชน์ของน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ดีที่สุดเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะก็มันน่าจะชื่อแบรนด์เนาะ
ค่ะ
Coco Love อะค่ะคำว่า Love เนี่ยก็มาล้อกับตัวแคมเปญอีกว่า Love yourself drink for your health มันคือถ้าคุณรักตัวเองอะก็ให้ดื่มเพื่อตัวเองเพื่อสุขภาพตัวเองก็คือดื่ม
ต้องครับ ใช่ครับ
Coco Love นะคะ
ใช่ครับ ดื่มเพื่อตัวเองเพื่อเรามีสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดีแข็งแรง
ค่ะ
ทำให้ทำงานได้ใช้ชีวิตได้นะครับ
ใช่ หรือแม้แต่ให้คนที่คุณรักก็ได้ค่ะ
ต้องครับได้ครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะฝาก Coco Love ค่ะ
ก็จริงๆแล้วแคมเปญ
ตาม
Love Yourself Drink for You ของ Coco Love เราตั้งใจทำเพื่ออยากให้ลูกค้าผู้บริโภคทุกคนเนาะมีสุขภาพที่ดีหันมาดื่มเครื่องดื่มที่มีคุณประโยชน์ต่อตัวเองต่อร่างกายตัวเองดื่มสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมันทำให้เราเติมเต็มสุขภาพเติมเต็มพลังงานในการทำใช้ชีวิตแต่ละวันให้มันดีขึ้นขึ้นไปนะครับมีอายุยืนยาวนานแข็งแรงดูแลคนที่เรารักได้
ค่ะ
ดูแลตัวเองนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของ Love Yourself Drink for Your Health ครับแล้วก็นอกจากนี้เรื่องแคมเปญเนาะฝากพี่แหม่มเรื่องของ
ค่ะ ก็ปีนี้นะคะเราเน้น มุ่งเน้นถึงเจาะเด็กกลุ่ม Gen Z นะคะแล้วเราก็ได้ตั้งกลุ่ม
ใช่ครับ
Coco Love Z Friend ขึ้นมาค่ะ ซึ่งน้องๆก็จะมีน้องๆสามคนนะคะ คือมีน้องปัน น้องเดีย น้องมีนน่ะค่ะ ซึ่งน้องๆจะมีความร่าเริงสดใส มี มีพลังบวกนะคะ ซึ่งน้องๆก็จะมีความสามารถในการ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ เอ่อพรี
พรีเซนต์
present
เซนต์ให้
ค่ะ
ใช่
กับเด็กรุ่นเดียวกันได้เป็นอย่างดี เหมือนเปรียบเสมือนกับเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนให้หันมาดื่มน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพที่ดีใน ใน
เป็นตัวแทนของเวรของเขาของ generation
เป็นตัวแทนของทุกๆของ ของ Gen เขา แล้วก็ของทุกๆ Gen น่ะค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะเชิญชวน
อ่าคุณเบนครับ
ค่ะก็เชิญชวนทุกคนนะคะใครที่ยังไม่เคยลองคุณเอามากๆเลยนะคะสำหรับน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Coco Love นะคะสามารถดื่มได้ทุกวันทุกเวลาเลยนะคะแม้กระทั่งเอ่อที่เป็นวันนั้นของเดือนหรือแม้แต่ผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะก็
อย่างครับ
ใช่ค่ะเราปลอดภัยนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ น้ำมะพร้าวแท้
Coco Love
ร้อยเปอร์เซ็นต์ Coco Love นะคะ
ก็แคมเปญคือ Love Yourself Drink for Your Health ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Love yourself drink for your health ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ขออินเสิร์ตโอเคครับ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 โอเคครับ
โอเคไหมคะโอเคนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคไหม เอาผลงานกันเนาะสั้นๆที่เบลล่าบอกว่าจะมีผลงานให้ดูแฟนๆแบบว่ารออะไรเงี้ยรอลุ้นอะไรเงี้ยพอเท่าที่เล่าได้คืออะไรคะ
อันนี้แอบมาซิบบอกกันก่อนว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอยู่ค่ะที่คาดว่าคาดเอาเองอาจจะได้ชมกันสิ้นปีนี้ค่ะ
หนังไหมคะซีรีส์หรือว่า
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าจะได้เห็นเบลลุคใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
แต่เบลก็เล่นมาแบบหลากหลายมากอ่ะ
อันนี้ใหม่ใหม่เลยยังไม่เคยเป็นลุคนี้เลยค่ะ
ยูริ
อุ๊ยบอกไม่ได้ <laughs> แต่ว่ายังไงให้ให้รอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าก็ถ่ายทำโหดอยู่ค่ะ
แล้ว แล้วแล้วเขาจะบอกรายละเอียดได้ตอนไหน
เอ่มเบลคิดว่าก็คงจะเหมือนตอนถ่ายทำเสร็จแล้วถึงจะแบบมาแง้มๆได้ค่ะ
แฟนรอได้เลยเนาะ
ใช่ก็ยังไงฝากรอด้วยนะคะสำหรับผลงานต่อไปของเบลค่ะ
อย่างปีนี้มีผลงานหรือมีเรื่องละครละครหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ที่เบลรับไว้
เอ่มมีคุยคุยไว้ค่ะแต่ว่าคือยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็อาจจะมีหนังมีอะไรค่ะที่ที่คุยไว้อยู่ค่ะ
ก็ยังก็ยังมีงานที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องในวงการใช่ไหมเบล
มีค่ะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักค่ะ <laughs> ทำธุรกิจก็ทำด้วย
ไม่ได้นอน
อย่างพรีเซนเตอร์ละฮะปีนี้มีเยอะไหมฮะสำหรับเบล
ก็ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
<laughs> ค่อนข้าง
ก็ก็ ค่ะอ่ะถามหลานเลยแล้วขวัญหลานเจมจีไปไปเยี่ยมพบรักหรือยังคะ
เอย ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะทำงานทุกวันเดี๋ยวป้าเบลไปนะลูก <laughs> ค่ะคือความจริงแล้วคือบ้านอยู่ใกล้กันค่ะเออก็เลยอาจจะเดี๋ยวตอนเออกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้แวะไปค่ะในวันที่เหมือนว่างตรงกันค่ะเอาอะไรรับขวัญหลานดีทองแพงมากเลยทุกคน
เตรียมเตรียมเตรียมอะไรไว้ไหมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็
ใช่ทองตอนนี้มัน
ไปเปย์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่นกว่า
ลงแล้วเหรอ คุณพ่อเขาคงไม่ได้คาดหวังอะไรจากเรา
อืม
ใช่คิดว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหน้าหลาน <laughs>
แต่ชื่อพบรักนี่เหมือนแบบเป็นชื่อของเบล
ชื่อพบรักเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่เบลเคยเล่นเขียนคนละแบบกันแต่ว่าชื่อน่ารักมากเลยค่ะมันเหมือนเหมือนสื่อแบบคุณพ่อคุณแม่ได้เจอลูกแบบได้พบรักกับ
กลัวโดนหลานตกไหม
กับน้อง ก็กลัวหลานน่ารักอะดูจ้ำม่ำมากเลยค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเจนกับกับโป่งบ้างยัง
คือคุยก่อนหน้าค่ะก็ถามว่าเออเมื่อไหร่เพราะว่าจะดูคิวตัวเองด้วยไงคะแต่ปรากฏแบบเหมือนไม่ได้เลยอ่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้แวะเข้าไปเจอเลยค่ะแต่ก็เออแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาต้องยุ่งมากอ่ะค่ะในการดูแลก็เลยยังไม่ได้ปล่อยปล่อยคุณพ่อคุณแม่เขาฟรีๆแบบดูแลลูกไปก่อน
รู้เห็นหน้าหลานเป็นยังไงคะเท่าที่ผ่านโซเชียล
น่ารักค่ะแบบขาวๆหน้าเหมือนคุณแม่ไหมเนาะค่ะ
แต่ว่าผสมผสมกัน
ได้ได้เห็น
ไม่เหมือนไหมตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเปลี่ยนหน้าทุกวันอะเนาะอืมต้อง
ได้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 เห็น moment เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงลูกมา
เห็นแวบเห็นแวบๆในไอจีค่ะเป็นลุคที่
ที่หลายคนแชร์อะ คนชมว่าเลี้ยงเล็กเก่งมาก
เขาดูละมุนนะเออเขาดูเหมือนแบบเออได้อะมาดเขาได้เลยค่ะ
แล้วคุณเบลจะต้องมีศักดิ์เป็นคุณป้ารู้สึกยังไงคะคำนี้
ไม่เป็นไรแล้วเราจะสอนหลานให้เรียกว่าพี่
อ่า
ใช่เข้าใจเปล่าคะเหมือนคนที่อยู่ในวงการอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบฉายาที่จะอยู่ตลอดไปพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยเราก็เลยตอนเนี้ยคือสอนหลานทุกคนว่าให้เรียกว่าพี่เบลเบล
ก็จะเป็นพี่เบล ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่เบลอยู่
ใช่ค่ะกับลูกเพื่อนอย่างเงี้ยก็เรียกพี่
พี่เบลพี่เบลตลอดไป
ใช่บางทีงงไงบางบางคนก็อะไรอะพ่อแม่เขาโตกว่าเราเด็กกว่าเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ป้าบ้างน้าบ้างเรียกพี่ให้หมดเลยลูก
ปลูกฝังไว้เลย
ใช่ค่ะเพราะเขาเห็นเราในทีวีอย่างเงี้ยตลอดด้วยไงคะ
เออก็จะไงก็เรียกพี่เบลเนาะ
ใช่เป็นพี่เบล
อ่ะผลงาน masterpiece ของเราก็ถูกมาดัดแปลงเป็น บี แอล ไปแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
อืม
ได้ได้เห็นกระแส feedback ยังไงบ้าง
เบลไม่ค่อยได้เห็นกระแส feedback ไม่ค่อยทราบ feedback ด้วยแต่ว่าก็ได้ยินก็เออที่จริงเคยพูดไปแล้วแหละว่าก็ ก็มันเป็นตามยุคสมัยเนาะเออก็จะรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะน่าจะก็น่าจะเป็นอะไรที่คนน่าจะให้การตอบรับอะเบลว่า
แต่ แต่หลายคนเสียดายภาพจำคือภาพจำของเขาในหัวก็มีเบลมีพี่โป๊ไปแล้วแล้วพอเอามาทำเป็น
อืม
บี แอล หลายคนก็รับไม่ได้ว่าเออมันมันฉีกไปมันมันไปไปทำลายมโนเขาอะ
อ๋อเอิมเบลว่ามันก็ไปได้หลายทางอะเนาะสำหรับเออนิยายเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็มันก็มีการดัดแปลงมันก็ตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมแหละเออ
ส่วนตัวเบลมีความรู้สึกไงไหมครับกับในฐานะที่เราเออเป็นคนสร้าง
สร้างตัวละครนี้มา
สำหรับ สำหรับตัวเบลส่วนตัวก็รู้สึกว่าความจริงแล้วบุพเพมันสิบปีแล้วถ้าเทียบกับตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำสิบปีแล้วนะซึ่งก็เออแต่ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่นานขนาดนั้นแบบนานพอแล้วเหรอจะมา remake อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแต่ว่าพอถ้าดูไทม์ไลน์ก็เออมันก็มันก็ได้อะสำหรับเขาเรียกว่าคนยังจดจดจำได้คนยังรู้จักอยู่อย่างเงี้ยเนาะค่ะเบลว่าก็อาจจะต่อยอดแฟนคลับได้นะ
ก็ให้กำลังใจใหม่จางเลยเนาะ
อย่างอย่างอย่างพี่ใหม่เขาก็กดดันมากเหมือนกัน
เชื่อค่ะเชื่อว่ากดดันยังไงยังไงแล้วอะไรที่เป็นภาคแรกแล้วคนให้การตอบรับขนาดนั้นอะยังไงอะไรที่ต่อมาหลังจากนั้นอะกดดันหมดตั้งแต่หนังบุพเพสองพรหมลิขิตทุกคนกดดันหมดค่ะรวมถึงครั้งนี้ที่จะมีการ
ว่าเออเขาก็ถูก
remake ด้วยเบลเชื่อว่ายิ่งจะกดดันมากกว่าอันไหนๆเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังไงให้กำลังใจนะคะ
ตัวเบลรู้สึกเสียดายไหมคือความรู้สึกเบลเอง
เสียดายไหมไม่นะมันก็เราก็ทำตรงนั้นแบบดีที่สุดแล้วอะอาแล้วมันก็มันไม่ใช่ว่าภาพมันถูกล้างความจริงมันยังมีอยู่ก็ไปดู
เออ
rerun ได้อย่างเงี้ย
เบลเบลอยากบอกอะไรน้องไหมน้องน้องที่แบบ
เออน้องที่
ให้กำลัง
ที่มา
มารับ
ใจ
รับบท
เออรับบทในแบบ
ก็ได้เนาะเจนใหม่
เวอร์ชั่นน้อง
อ๋อก็ทำเต็มที่นะคะก็ เอ่อ เขาเรียกว่ามัน character เนาะ character ใคร character มันแหละ เสน่ห์ใครเสน่ห์มัน เบลคิดว่าก็ทำเต็มที่ใน ในบทบาทที่ได้รับ แล้วก็ขอให้โปรเจกต์ออกมามี เอ่อ ได้รับความนิยมแล้วกันค่ะ
อันนี้ก็พี่บัวมีสอบถามเอาให้กำลังใจนุ่นกับพี่หลุยยังไงบ้างคะ เห็นเข้าไปให้กำลังใจด้วย อืม
อา ใช่ค่ะ คือที่จริงเบลได้ทราบก่อนข่าว ก่อนข่าวออกมา เพราะว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่า คุยไทม์ไลน์ อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะนัดกันกับกลุ่มพรหมลิขิตว่าจะไปเยี่ยม อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ทราบข่าวก่อน ก็ เบลพูดไม่ออก <chuckles> เบลพูดไม่ออกเลย เพราะว่าเบล เบลอยู่กับพี่นุ่นมาตั้งนานมาก แล้วก็เห็นความพยายามของเขาอะค่ะ เห็นความทุ่มเทของเขา แล้วก็ เอ่อ ที่ผ่านมาเขาก็ เขาก็พยายามมาอย่างมากจนเหมือน มันเหมือนเราดีใจไปแล้วอะ แต่มันกลายเป็นดีใจเก้อ อย่างเงี้ย แต่อยากจะบอกตามตรงว่าคนที่เสียใจที่สุดก็ต้องเป็นพี่นุ่นกับพี่หลุยถูกไหมคะ คือแม้ว่าใครที่จะมีความคิดเห็นยังไงก็ตาม หรือว่า เอ้ย มันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้ แต่มันไม่มีทางรู้อะค่ะ มันไม่มีใครรู้ว่า คือถ้าเขารู้ก่อนอะ มันไม่มีทางจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจพี่นุ่นพี่หลุยมากกว่า
ทราบทราบว่าตอนที่ถ่าย แล้วแบบว่าถ่าย ตอนที่ถ่ายทำ
ใช่ค่ะ ก็เคย ก็เคยเหมือนแบบเสียน้องไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
ตอนนั้นเบลก็ให้กำลังใจเหมือนกัน
ใช่ ก็ตอนนั้นเบลอะทำงานกับพี่หลุยส์ค่ะ เป็น เอ่อ ละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่หลุยส์ก็ยังต้องมางานอีเวนต์ แต่ก็แบบ เออ เราก็ได้แต่ให้กำลังใจอะค่ะ
ก็เข้า support น้อง
ใช่ ก็ support แต่ว่าเบลพูดเลยว่าพี่นุ่นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆ คือเขา เขาอยู่ในปัจจุบันมากเลยอะค่ะ ขนาดแบบเรา เราที่เรารู้สึกแบบ โอ้โห เราแค่พูดยังขนลุกเลยอะ แต่ว่าพี่นุ่นคือ เออ มัน มันผ่านไปแล้ว แล้วก็ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้า เขาก็ looking forward ที่จะเดินไปข้างหน้า เพียงแต่ว่า เออ เหมือนขอ ขอเวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็เป็นการ
พอเห็นข่าวได้แบบว่าเสียน้ำตาค่ะ
เออ เสียน้ำตาตั้งแต่ทราบแล้วค่ะ อืม
ค่ะก็ support และกำลังใจเนาะจะมีโอกาสไปหา
เออมีโอกาส
มีค่ะ ก็เดี๋ยวจะนัดกัน แต่ว่าอาจจะรอ รอระยะเวลาแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่าจะไป ไปรวมตัวกันให้กำลังใจค่ะ
คือเบลก็ทราบข่าวพร้อมๆกับพวกพี่เลยใช่ไหม
เบลได้ทราบก่อน
อ่า
ทราบก่อน ใช่ค่ะ แต่ว่าคือเหมือน เหมือนจังหวะนั้น เขาเรียกว่าทาง ทางพี่นุ่นเขายังไม่พร้อมให้ ให้คนทราบอย่างเงี้ย แบบ เอ่อ สภาพจิตใจอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
คือได้ได้คุยกับนุ่นหรือได้คุยกับ
พี่นุ่นค่ะ
อืม
<laughs>
เบลอะไปย้อนดูที่พี่นุ่นสัมภาษณ์คราวที่แล้วแล้วแบบพี่นุ่นทำได้ยังไงอะคือเขามีสติมากๆอะค่ะอืมแล้วก็รู้สึกเห็นใจพี่หลุยด้วยที่ณ moment ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสูญเสียมากน้อยแค่ไหนอะเขาเขาต้องแบบรู้สึกเหมือนถูกกระชากหัวใจอะค่ะเป็นแบบคนที่รักทั้งคู่อย่างเงี้ยแต่พี่นุ่นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะเบล
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเวลาวาเลนไทน์นี้จะมีแผนไปไหนคะเนี่ย
ปฏิบัติ
จริงเหรอ
เอา
เอ้ยยังไงอะยังไงขอขอนิดขอนิดนึงเออทำไมถึงแบบว่าช่วงวาเลนไทน์คือตัดสินใจที่จะไปปฏิบัติธรรม
เราไปสวีทสแวนเลยเหรอ
ก็คือมีคิวตอนนั้นพอดีแล้วก็เลยจองข้ามปีเลยค่ะ
เอ่อ
หรอ
ใช่
ปฏิบัติธรรมวันวาเลนไทน์นะเบลล่า
ไปที่ไหน
มันก็โอเคนะ
เอาแล้วพี่กินไปด้วย
ไปกับคุณแม่
ไปไปที่ไหน
แถวๆนี้ใกล้ๆกรุงเทพ
ทำไมถึงเลือกที่จะในในในวันพิเศษต่างๆแบบนี้แต่เราเลือกที่จะแบบว่าปฏิบัติธรรม
คือคือความพิเศษมันไม่จำเป็นจะต้องมีวันเดียวก็ได้อ่าค่ะ
แต่ก็ถือว่าชอบกินเขาเหมือนกันเนาะ
ไม่เลยเขาเขาเป็นคนไม่แบบไม่อะไรเทศกาลชิลมากได้เลย
เอาไว้หนวดไหมนะ
ค่ะอะไรนะ
หนวดไหมนะ
แต่เบลหุ่นก็ประมาณนี้นะ
เบลผอมลงค่ะ
หอมเหรอไม่ก็ประมาณนี้แหละไม่เคยเห็นเบลอ้วนเลยค่ะเออ
เบลอะอ้วนผอมทุกเดือนช่วงประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ
เอาเบลก็ยังไม่ได้